ผมว่าจะไม่ให้ค่าเลยนะจริงๆผมว่าจะไม่ให้ค่ามาแล้วอีกนะอีนางบานเนี่ย บานมานี้ เดี๋ยวพี่จะสอนอะไรให้เดี๋ยวพี่จะบอกอะไรให้ นะบานนะ เออบานต้องใช้สติ อย่าบิดอย่าเบือนอย่าอะไรกันเยอะแยะ นะบาน การที่หมวยเนี่ย ตามผัวบานบานบานว่าไงนะบานว่าหมวยตามผัวเอาเวลาไปดูลูกก่อนไหม มานี้ นะ มาฟังวันนี้ เข้าเป็นผัวเมียกันนะเข้าไปไหนเข้าไปด้วยกันมันดีแล้ว เข้าจะเป็น เข้าจะเป็นอย่างนี้ตลอด คู่นี้ ไปไหนเขาจะไปด้วยกันตลอด เข้าไปแล้วตามผัว เข้าใจปะเออ ไม่เหมือนมึงหรอก ไปไหนมาไหนผัวไม่เอาไปด้วย สังคมเพื่อนผัวรังเกียจ ใช่ปะ เออ สังคมเพื่อนผัวรังเกียจ เขาเลยไม่เอาไปด้วย ถูกต้องไหม เออ แล้วกูจะบอกไปให้หมวยนะเป็น เอฟ ซี เชื่อไหม นิสัยดีมาก นิสัยดีมาก แยกแยะ ใครมีปัญหาอะไรไม่ยุ่งไม่เกี่ยว มาก็อยู่กับอยู่กับเขา ดีหมด นะ อืม แต่ที่สำคัญนะ บูมโคตรโชคดีเลย ที่ที่ได้ภรรยาแบบหมวยเนี่ยบอกให้ จริงๆนะไอ้เฟียนี่ผมพูดจริงๆนะหมวยเป็นผู้หญิงที่ เป็นแม่บ้านแม่เรือนอ่ะ คือเช้ามาก็ ทำกับข้าวแล้วให้ลูกไปโรงเรียน นะหมวยจะตื่นก่อนบูม คือ เขาดีหมดอ่ะดูอีบานดิ มึงมีอะไรดีบ้างบามึงจะไปว่าเขาในบานเลย ฮะ ไปว่าหมวยเขาเนี่ย คุณคุณอะมีแต่คุณมีอะไรดีบ้าง ตอบสิ ก่อนที่คุณจะไปว่าด้วยเขาเนี่ยคุณมีอะไรที่จะไป เทียบเขาได้บ้าง เขารักกันเขาไปไหนไปด้วยกัน ใช่ปะ เออ เขารักกันเขาไปไหนเขาไปไหนก็ไปด้วยกัน เขาเสมอต้นเขาเสมอปลาย เข้าใจไหมบาน ฮะ มึงเข้าใจไหม เออ ไม่ต้องไปเสือกเรื่องเขาหรอกมึงอะนะ เอาเวลา เอาเวลาที่ตามผัว ไปดูแลลูกดีฝ่าไหมคะ เสือก เขาจะตามผัวเขาจะไปไหนกับผัวเขา เสือก อะไรปะ เสือกเขาทำไมไม่ต้องไม่ต้องเสือก นะส้นตีน จริงๆแล้วผมไม่อยากให้ค่ายนี่เลย จริงๆเนี่ยที่ลูกที่ลูกมันโดนทุกวันเนี้ย ป้าละเมาะ แล้วก็เร็วๆนี้จะโดนอีกเนี่ย นะ เร็วเร็วนี้โดนอีกเนี่ยก็เพราะอีดะอีนี่แหละอีบานนี่แหละ คนเชื่อป่ะเพราะอีนี่คนเดียว นะครับ นะ อีทำให้ลูกนอกไส้ คือหาเรื่องให้ลูกตลอด จริงอีเนี่ยแหละ ใช่ปะเออ หาเรื่องให้อีดำตลอด สันดานพอๆกันสิเข้าใจปะ สันดานพอๆกันอีแม่ลูกคู่เนี้ย แม่ลูกคู่นรกเข้าใจไหมเออ เอฟซีใช่ป่ะหมวยหมวยมันมัน นิสัยดีนะ ทำกับข้าวก็อร่อยนิสัยดีแล้วก็อัธยาศัยดี ดูแลผัวดี นะครับนะ ขับรถให้ผัวไปไหนขับรถขับรถให้ผัวนั่ง นะ เป็นผู้เป็นผู้หญิงที่แกล้งอะ สุดยอดแต่ว่าบูมเป็นหมอลำไง ไปไหนมาไหนบูมต้องแต่งหน้าแต่งตัวบนรถไง ใช่ปะเออ คือ อีนี้อิชาข่าวมั้ง หรือว่ายังไง อิชาข่าวว่าไง หาอีบาน อิชาเหรอ หรือว่าอิชานมนมหมวย หรือว่าไงตอบไป ฮะ หรือว่าอิชานมหมวย อีดำก็อิชาเหมือนกันว่างั้น ใช่ป่ะ เออ ฝากไว้คิด พิจารณา นะครับ ทุกวันนี้โลกศัลยกรรมอ่ะ มันล้ำสมัย เข้าใจป่ะเออ ไม่เหมือนอีดำหรอก อีเวน เขาจะพาไปทำนมจะไปทำเรื่องรีแพร์อีเวน ปวดปวดจิตปวดใจเลยอีห่า โอ้ นะ ปวดจิตปวดใจเลย พอพาไปทำนมอีเวนนี่จะหาเรื่องรีแพร์ อายเขาดีเอฟซีเอ้ยโคตรอายเลยอะนะครับ นั่นไรสิ พอกัน แม่ลูกคู่นี้นิสัยพอกัน มันอยู่ด้วยกันได้ครับพี่ซี นะ นิสัยชอบบิด ชอบบิดชอบเบี้ยว อะไรเงี้ย <laughs> พี่ก็มาลงให้ผมเลย ชอบบิดชอบเบี้ยว ชอบอะไรแบบ ไม่ยอมรับความจริงอะไรเงี้ยมันพอๆกัน แม่ลูกคู่เนี้ย นะ อีบานี่ก็ตัวจังไร นะ เป็นคนที่แม่งแก้ไร้สมอง เรียกว่า แก้กะโหลกกะลา เข้าใจปะ ภาษาบ้านผมเรียกว่าแก้กะโหลกกะลา เออ นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ฟังนะ วันนี้ อีบานเนี่ย มันก็จะว่าทุกคนแหละ มันไม่เคยว่าตัวเอง ไม่เคยว่าลูกตัวเองหรอกครับมันก็จะว่าทุกคนแหละอันนี้คือสันดานของมัน เข้าใจปะเออ อันนี้คือสันดานของมัน อีสันดานหมาเข้าใจปะ เออ นี่ก็คือสันดานดานหมาเหมือนกัน เข้าใจปะ <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อีสันดานหมา เราเรียกมันว่าอีสันดานหมา แม่งสันดานแม่งมาพอกัน จริง นะครับสี่ครับสันดานมาพอกัน อ่ะแค่นี้เลยฟรีคือพวกนี้อิจฉาอิจฉาหมวย <laughs> เรื่องเรื่องอ่ะนะ โอเคนะครับทุกท่านคลิปนี้ก็มาดีครับ